SasahzSurprise
อันนี้เป็นหมากเม่า อันนี้มันจะเป็นผล อันนี้จะเป็นผลสีดำ อันนี้ผลสีแดง ผลสีแดงเปรี้ยว แต่ผลสีดำอ่ะ ไม่เปรี้ยว หวาน ผลสีเนี้ยค่ะ หวาน น้ำเยอะ หวาน เม็ดหมากเม่าค่ะ ที่เราทำการล้างเมล็ด เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ถ้าสีแบบนี้มันจะเป็นเมล็ดที่ดำ นี่เมล็ดที่ สีแดงค่ะ ล้างออกมาก็จะเป็นสีแบบนี้ นำภาชนะมาค่ะเจาะรู ใส่ดินลงไปค่ะ วางเมล็ดค่ะ วางเมล็ดเยอะๆค่ะ เพราะว่าบางทีเมล็ด มันไม่ค่อยงอกทุกเมล็ด กบหน้าด้วยทรายค่ะ ยืดยาวแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งกำลังงอกค่ะ กำลังงอก หมากเม่าค่ะ งอกแล้ว นี่ใบแท้ยังไม่ขึ้นค่ะ งอกนานมากนะ นี่ มันก็จะมีงอกเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีงอก งอกช้า เนี่ยค่ะถึงวันนี้ เห็นไหม นานมากเลยค่ะ ปีนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง มาแฟนค่ะ นี่ก็งอกช้างอกแล้วค่ะ ขึ้นใบแท้แล้ว ถ้าใครจำคลิปเดิมๆได้ ขึ้นใบแท้เต็มนะ ที่เราบอกวิธีการเพาะ ต้นร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็งอกแต่งอกนาน ขึ้นใบแท้แล้วยี่เราย้ายปลูกได้แล้วค่ะ มาแฟนหายากค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ